สวัสดีค่ะ รายการต่อไปเป็นการบันทึกรายการค้าระบบขาย เป็นการบันทึกใบสั่งขายนะคะ รายการวันที่ เจ็ด มกราคม ได้รับใบสั่งซื้อ พี โอ เลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชน นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า sales order ขายสินค้ากระทิงแดงจำนวน สิบ ลัง ลังละ ห้าร้อย บาท และบิวตี้ดริงก์จำนวน สิบ ลัง ลังละ หกร้อย บาท ต่อไปเราจะไปคีย์ในโปรแกรมนะคะ ให้เข้าที่ระบบขายค่ะ กดปุ่ม Workflow เราจะเลือกเอกสารในที่นี้ก็คือใบสั่งขายค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นใบสั่งขายของสำนักงานใหญ่นะคะ เล่มเอกสารก็คือ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลิกโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นใบสั่งขายนะคะ ในที่นี้เราต้องการเพิ่ม กดปุ่ม เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามาแล้ว ช่องเลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ มาที่เลขที่อ้างอิงในที่นี้ก็คือ เจ็ดสองสอง ค่ะ วันที่นะคะก็คือ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ รหัสลูกค้านะคะ ให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ รายการนี้ลูกค้าก็คือ สยามแมคโครนะคะ ให้เลื่อนไปที่ชื่อของลูกค้าแล้วกดเลือกค่ะ ถัดมานะคะจะลงมาที่รายการสินค้านะคะ ตรงคอลัมน์ T ให้ใส่เลขหนึ่ง เป็นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ถัดมาชื่อสินค้านะคะ ให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ สินค้ารายการแรกคือ กระทิงแดงนะคะ ให้เลือกกดเลือกค่ะ ถัดมาจำนวนนะคะก็คือ สิบ หน่วยค่ะ คลิกโอเคค่ะ ราคาหน่วยขายก็คือหน่วยละ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นมูลค่า ห้าพัน บาท สินค้ารายการที่สองนะคะ มาที่คอลัมน์ T ใส่หนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นสินค้าสำเร็จรูป ถัดมาที่ชื่อสินค้าให้ใส่จุดแล้ว Enter ค่ะ สินค้ารายการที่สองคือ Beauty Drink นะคะ ให้เลื่อนมาที่ชื่อสินค้าแล้วกดเลือกค่ะ มาที่จำนวนค่ะ ก็คือ สิบ หน่วยค่ะ คลิกโอเคค่ะ ราคาสินค้าหน่วยละ หกร้อย บาทนะคะ มูลค่า หกพัน บาทค่ะ รายการวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ จำนวนสินค้า ยี่สิบ หน่วย มูลค่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท มูลค่า แวต เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ยอดสุทธิเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ ในที่นี้เราไม่พิมพ์ให้กด no ค่ะ ก็จะกลับมาที่ใบสั่งขาย Sale Order นะคะ จะมีการ อ๋อ ขออภัยค่ะ เมื่อกลับมาตรงนี้ให้ Escape ออกค่ะ โปรแกรมจะถามว่ายกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่ให้กด Yes ค่ะ ก็จะกลับมาที่ใบสั่งขาย Sale Order นะคะ ในที่นี้จะมีการแก้ไขรายละเอียดค่ะ ให้กดปุ่ม เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ถัดมาก็จะมาที่แก้ไขรายละเอียดอื่นๆนะคะ เปลี่ยนจาก N เป็น Y ค่ะ เลื่อนลงมาที่วันที่ส่งของนะคะ ในที่นี้โจทย์ไม่ได้บอกมา เราจะสมมุติว่าเป็นวันเดียวกับที่ทำรายการนะคะ ก็คือ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด ค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วให้กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ ในที่นี้เราไม่ต้องการพิมพ์นะคะ ให้กด no ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel นะคะ เรียบร้อยค่ะ